ตื่นกี่โมงครับ
อะไรแบบ
ไม่ดีแม่ได้ยินเสียงครูร้องแล้วอ้าว โอเค วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเขียนก่อนที่เราจะเรียนภาษาไทยเขียนครูร้อจะให้ดูคลิปนี้ก่อน
คุณครูเปิดเลย วาดแบบไหนอะ
อ่ะ นะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
นี่อีกแล้ว
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็ดูไงฝึกเขียนไง
คุณครูนี่อีกแล้ว
ฝึกเขียนไงครับ
อันนี้อีกแล้ว
อ่าฝึกเขียนกอไก่อ่าลากยังไงอ่าดู กอไก่ ไปขอไข่ ขอไข่ ต่อไปขอขวด อ่าสังเกตก่อนนะครับลำดับขั้นตอนที่เขียนให้ถูกต้องอ่าขอขวด ต่อไป ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ
ควาย
อ่าคอควายเอาทำมือด้วยวงกลมทำในอากาศเลยโอเคเขียนในอากาศ เสร็จแล้วเอาต่อไปตัวอะไรครับ
เออ
คอคนอ่าคอคนอ่าทำเลยคอคน อ่ะต่อไป ตัวอะไรเอ่ย คอระฆังอ่าคอระฆังอ่าฟาฮิมเร็วครับฟาฮิมทำด้วยครับ
ทำอยู่
ช้าๆแล้วก็สวยๆ ขีดตรงต่อไป ตัวอะไรต่อคะ
งองู
งองูงองูอ่ะ ระวังนะเดี๋ยวงูฉกนะคะ งองู อ่ะงองูตัวอะไรคะ
จาน
อุ้ยจอจาน
จาน
จอจาน ต่อไปตัวอะไรคะ ชอ ตัวอะไรคะวิลาพร
สอโซ่
จ๋าชอชอชอชิง ต่อไป อ่าชอช้างอาทำอาทำชอช้างอาแบทำอะไรอยู่ครับอาแบผู้กร ตั้งใจเรียนด้วยครับลูก โอ้ เค ต่อไป
ไหนอะพูดก่อน
ทำไมเวลาทอต้องแอบหน้าครูรอดด้วยครับ ตัวอะไรคะเหมือนชอช้างแต่ว่ามีหยักข้างบน
ซอโซ่
ซอโซ่ ทำหางด้วย ต่อไปตัวอะไรคะ
ซอเช
ชอเชอ โอเค ต่อไปอาแบตัวอะไรครับ
ยอผู้หญิง
อ่ายอผู้หญิงอ่ายอหญิง อ่าทำข้างล่างด้วย อ่า ต่อไป ตัวอะไรครับอดูอาริส
ดอ
อับดูอาริสอ่าเด็กชายดูอาริสดอชดาเก่งมากครับอ๋อดอชดา
พูดตัว
อ่ะ ต่อไปตัวอะไรครับฟาฮิม
ตัวตัวประตัก
อ่ะทำด้วยครับคุณครูจะดู พูดเขียนแล้วก็อ่านด้วยท่องด้วยนะคะตอประตัก อ่ะต่อไปตัวอะไรครับ อิมตีนาน
ขอฐาน
ถอฐานเอาเขียนไปเลยถอฐานอ่ะ อ่าเด็กหญิงอิมตีนาบอกว่าถอฐานอ่ะเก่งมากค่ะต่อไป เด็กชายวีรธรตัวอะไรครับ อ่าเร็วครับ เขียนด้วยครับ ตัวอะไรครับ อ่าทอมุนโท ต่อไปตัวอะไรครับอาแบพูดก่อน
ดออุ
อ่าทอผู้เท่าเขียนด้วยครับอาแบพูดก่อนครูเราไม่เห็นมืออาแบเลยอยู่ไหนครูเราก็ไม่เห็นเลยอ๋อมีอยู่ อ่าต่อไปเด็กชายอดูอาริสตัวอะไรครับ นอนเนนเอาเขียนด้วยครับลูกเขียนด้วย
เสร็จแล้ว
โอเคเสร็จแล้วนอนเนนต่อไปตัวอะไรครับซาฟิดิน
ดอเด็ก
ซาฟิดิน
ดอเด็กคุณต่อแล้ว
ดอเด็กอ่ะ
ดอเด็ก
จับดินสอแบบนี้อ่ะดอเด็ก
ดอเด็ก
จับดินสอแบบนี้
ครูผมอยากตอบว่า
อ่ะไปต่อเต่าอ่ะเดี๋ยวก็ถาม อ่ะต่อเต่าต่อไปตัวอะไรครับฟาฮิม
สอถุง
เอาเขียนด้วยครับลูกขอถุง อ่านด้วยนะครับ อ่าถูกต้องค่ะขอถุง ต่อไป อาแบตัวอะไรครับ อ่าเขียนด้วยครับลูกทอทหาร ต่อไปตัวอะไรครับอิมตินานเด็กหญิงอิมตินานทอทง อ่าถูกต้องค่ะต่อไปตัวอะไรต่อครับวีรธร อ่านอนหนูเขียนด้วยครับ อ่าถูกต้องค่ะเก่งอ่าต่อไปเด็กชายอับดุลวาริสตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ บอใบไม้ ต่อไปซาฟิดีนตัวอะไรครับ ปอปลาเอาหางยาวหน่อยปอปลา อ่ะต่อไป นี่มุฮัมมัดฮัมดีตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ เออเก่งผอพึ่ง อ่ะต่อไป วีรธรตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ ฝอฝา ต่อไป ฟาฮิม เด็กชายฟาฮิมตัวอะไรครับ
ตัวพอพาน
พอพานอ่า ต่อไปเด็กชายอับดุลวาริสตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ ฟอฟัน อ่าเด็กชายซาฟิดีนตัวอะไรครับ ซาฟิดีนตัวอะไรครับ พอสำเภา ต่อไปนี่มุฮัมมัดฮัมดีตัวอะไรครับ มอม้า ต่อไปเด็กหญิงอิมตินานค่ะ
ยอยักษ์
ยอยักษ์เอาเขียนด้วยยอยักษ์
ระวังยักษ์กัดด้วย
ระวังยักษ์กัด อ่าต่อไปตัวอะไรคะนี่มุฮัมมัดฮัมดี รอเรือ ต่อไปอับดุลวาริสตัวอะไรครับเด็กชายอับดุลวาริสลอลิงอ่า ต่อไปตัวอะไรครับเด็กชายวีรธร วอแหวน ต่อไปตัวอะไรครับเด็กชายฟาฮิม
สอสารา
อ่าสอสาลา ต่อไปตัวอะไรครับ เด็กหญิงอิมตินาน ตัวอะไรคะนี่
สอฤษี
สอฤาษี ต่อไปตัวอะไรครับเด็กชายวีรธร
สอเสือ
สอเสือ ต่อไปตัวอะไรครับเด็กชายซาฟิดีน หอหีบเอาเขียนด้วย ต่อไปตัวอะไรครับเด็กชายอับดุลวาริส เด็กชายอับดุลวาริส ตัวอะไรครับ ลอจุลา ต่อไปตัวอะไรครับเด็กชายฟาฮิน
ออ่าง
อ่าอ อ่าง ต่อไปตัวอะไรครับเด็กชายนี่มุฮัมมัดฮัมดี ตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับฮอนกฮูกอ่าหมดแล้ว
ผมเหนื่อยแล้ว
very good ผมเหนื่อยแล้วยังไม่ทันเรียนเลยเรียนนิดเดียวเองเหนื่อยแล้วอ่าดูสระในภาษาไทยมีทั้งหมด สามสิบสองเสียงอ่าลองท่องสระให้ครูรับฟังหน่อยทบทวนหน่อยค่ะลูกทบทวนก่อนสระ
สระอา
สระอา สระ
สระอา
สระอาต่อไปสระ
สระอิ
สระอีต่อไป
สระอี
สระอีต่อไป
สระอา
สระอือต่อไป
สระอือ
สระอือต่อไป
สระ
สระอุต่อไป
สระอู
สระอูต่อไป
สระ
สระเอต่อไป
สระเอ
สระเอต่อไป สระแอต่อไป
สระแอ
สระแอต่อไป สระโอต่อไป
โอ
อ่ามีแต่ เพื่อนผู้หญิงที่อ่านเพื่อนผู้ชายอยู่ไหนครับเพื่อนผู้ชายทำอะไรอยู่ครับ อ่าปิดหน้าด้วยเราไม่เห็นเลยอ่าต่อไปสระ สระอะไรคะ สระ อ
สระอ
ต่อไป
สระโอ
สระ อต่อไป สระเออ
สระ
ต่อไป
สระเอ
สระเออต่อไป สระเอีย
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 คุณครูทำไมไม่ถามผมอ่ะ
ก็อ่านสิคะสระเอือก็อ่านทุกคนไงก็อ่านทุกคน
เอือ
สระเอือเสียงอะไรรบกวนเนี่ย สระอัว
ระ
สระอัว
สระอัว
สระอับ สระไอ
สระไอไม้ม้วน
สระไอ
สระไอไม้มลาย
ต่อไป
สระเอา
ต่อไป
หรือ
หรือ
หรือรือ
รือรือ
ลือ
ลือลือเก่งมากอ้าวเพื่อนผู้ชายต่อครับเพื่อนผู้ชายเอาอ่านตามครูร้องสระอะ สระอา สระอี สระอี
สระอี
สระอือ
สระเอ
สระอือ
สระอือ
สระอุ
สระ
สระอ
สระอู
ู สาฟิดีเล่นอะไรอยู่ครับ สาหันหน้ามาทางครูร้อครับ สระเอ สระเอ สระเอ
แม่แมว
นั่ง
แม่แมวผมชื่อ
สระเอ
เมีย คุณครูแม่แมวผมชื่อเมีย
สระโอ
สระโอ
สระ สระอะไรต่อ
สระอะ
สระโอ
สระโอ
ต่อไปสระอะไรต่อ
สระอะ
อ่า
สระอ
อ่า
สระเอ
อ่าเก่งมาก
สระเอ
อ่า
สระเอีย
สระเอีย
สระเอีย สระเอีย
อ่า
สระ สระเอีย
อ่า
สระ สระอะไร
สระอัว
สระอัวสระอัว
สระอัว
สระอัม
สระอัม
สระไอ ไม้ม้วน
สระไอไม้ม้วน
สระไอไม้มาลาย
สระไอไม้มาลาย
สระเอา
สระเอา
เรือ
รือ
เรือ
ลือ
เรือ
ลือ
ลือ
ลือเก่งมากอ่ะวันนี้เราจะมาฝึกเขียนสระเอเอ๊ะสระเอหรือว่าสระอะไร
สระเอ สระเอสระ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูเราดูผิดหรือเปล่า อ๋อสระเอะแต่ครูเราเขียนสระเออเอะเอาใหม่ผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้ว อันนี้จะเรียนสระ เอะ แป๊บหนึ่งนะคะ
คุณครู คุณครู
ครับ
ดวงคุณครู
ครับ
คุณครูดวง นี่
<laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ ใครเนี่ยตึ๊ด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  ใครเนี่ยนั่นนะ ขา ตึ๊ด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 
หน้านี้เหรอคะ
เดี๋ยวค่ะเปิดหน้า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 เจ็ดค่ะลูก Open your book page seven.
เริ่มทำได้เลยอะคะ
เดี๋ยวก่อนสิคะลูกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคุณเราบอกก่อนว่าเขียนแบบไหน แบบไหนเอ่ย แบบไหนเอ่ย
เอกับสระ
แบบไหนเอ่ยไม่ค่อยเห็นเลย ฟาฮิมไหนหนังสือเรียนอยู่ไหนคะลูก
หนังสือเรียน
หนังสือการบ้านอะ เดี๋ยวทำพร้อมเพื่อนสนุกแข่งกับเพื่อนใครเสร็จก่อนเลย เอ๊ะ
ไม่เอาไม่แข่ง
อ้าว
ผมก็แพ้แน่
ทำไมครับทำไมถึงต้องแพ้ ทำไมครับ
ผมช้าอยู่แล้ว
ไม่ลองทำลองทำเพราะว่าฟาฮิมทำเร็วนะ อ่ะสระ
ทำไมเสียงดังอะคุณครู
ก็นั่นน่ะดิ